เชื่อมั่นให้สุดแล้วหยุดที่เหตุผลของอโมริมครับมาพร้อมกับเรื่องรั่วๆที่ไม่ใช่เรื่องของรายชื่อนักเตะแต่เป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวดูกันใน EP นี้ครับ สวัสดีครับพบกับช่องเป้งจิรายุจับบางนะครับเรื่องแมนยูต้องดูกับเป้งนะครับวันนี้ก็มาว่ากันที่การให้สัมภาษณ์ของรูเบนอโมริมนะครับแล้วก็ทีมนิวส์ครับหรือว่าข่าวของทีมก่อนที่จะเจอกับวูฟแฮมตันนะครับเที่ยงคืนครึ่ง Boxing Day นะครับในคืนวันพฤหัสนี้นะครับก็ต้องรอเอาใจช่วยกันละว่ารูปเกมจะออกมาแบบไหนอย่างไรนะครับวันนี้มีหลากหลายเรื่องราวนะครับหลักๆก็จะเป็นเรื่องของการให้สัมภาษณ์ของรูเบนอโมริมนะครับในห้องแถลงข่าวมีการพูดถึงเรื่องราวของมาไทส์เดลิกการหมุนเวียนผู้เล่นมาคัสแรชฟอร์ดนะครับแล้วก็เรื่องของทีมวูฟส์ด้วยนะครับเล็กๆน้อยๆว่าเขามีความพร้อมอย่างไรบ้างก่อนมาเจอกับเรานะครับเรียกว่าไล่กันไปเลยดีกว่านะครับก็เป็นการจั่วหัวนะครับว่า manchesterunited เนี่ยหวังว่ามาไทส์เดลิกนะครับจะหายจากอาการป่วยนะครับที่ทำให้เขาเนี่ยพลาดเกมที่พ่ายท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับรวมไปถึงเกมกับบอร์นมัธด้วยนะครับซึ่งกองหลังตัวเก่งคนนี้ครับอาจจะลงเล่นเพื่อช่วยแนวรับของทีมปีศาจแดงได้นะครับหากเขาหายจากอาการป่วยนะครับเพราะว่าหลังจากที่เขามาในสนามนะครับ2เกมเนี่ยเสียไปแล้ว7ประตูนะครับโดนสเปอร์ไป4โดนบอร์นมัธไป3นั่นเองนะครับบันเทิงเริงใจกันไปเลยนะครับสำหรับแฟนๆทีมปีศาจแดงอย่างเราๆนะครับก็หวังว่าจะกลับมาได้นะครับก่อนเกมกับวูฟส์นะครับส่วนเรื่องของเดลิกก็มีเพียงเท่านี้นะครับไม่ได้มีรายละเอียดมากมายเพราะว่าแค่ป่วยแต่ทีนี้ถ้าไปดูกันที่การให้สัมภาษณ์เนี่ยเขาก็ได้อธิบายสิ่งที่น่าสนใจนะครับก็แล้วแต่ว่าเขาพูดแล้วเราจะรู้สึกอย่างไรไปวิเคราะห์อย่างไรกันต่อไปนะครับก็คือการเลือกตัวผู้เล่นของรูเบนอโมริมนะครับที่แฟนๆหลายคนเข้าใจแฟนๆหลายคนก็ไม่เข้าใจว่าพี่จะหมุนทีมเก่งไปไหนนะครับตัวเล่นดีๆก็พักตัวเล่นไม่ดีก็กลับมาได้ลงสนามแล้วผลงานของทีมเนี่ยคือเรื่องของเรื่องครับหมุนยังไงก็ได้สลับสับเปลี่ยนตีลังกา6คเมนยังไงก็ได้ถ้าเกิดว่าทีมชนะหรือว่าไม่เพลี่ยงพล้ำเนี่ยนะครับก็คงไม่เกิดคำถามแต่ทีนี้มันเป็นธรรมดานะครับเมื่อทีมแพ้มันเกิดคำถามตามมาอย่างแน่นอนนะครับ เรื่องของการหมุนเวียนผู้เล่นนะครับเขาบอกว่าในตอนนี้มันไม่ใช่การหมุนเวียนผู้เล่นนะครับเพื่อที่จะดูฟอร์มเฝ้าดูแล้วก็เตรียมรับมือกับอนาคตมันไม่ใช่การหมุนเวียนผู้เล่นอย่างที่ทุกคนเข้าใจว่าดูว่าใครฟอร์มดีไม่ดีเคาะออกอะไรแบบนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องนั้นนะครับแต่ว่าเขาทำก็เพียงแค่ไม่ให้เกิดอาการบาดเจ็บกับนักเตะของทีมนั่นเองนะครับเขาให้เหตุผลแบบนี้นะครับโดยนะครับยกว่ามาไทส์นะฮะเดลิกเนี่ยป่วยนะครับแฮร์รี่แม็กควายลงเล่น 90 นาทีกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับและไม่สามารถลงเล่นได้ใน 3 วันก่อนหน้านั้นเพราะใน 3 เดือนเนี่ยเขาลงเล่น 90 นาทีกับซิตี้แค่เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับก็ดูจะเป็นคนที่ค่อนข้างเข้มงวดเคร่งครัดกับเรื่องของสภาพร่างกายนักเตะนะครับยึดตาม report ของทีมงานจริงๆดังนั้นเราจึงต้องหมุนเวียนเขาระหว่างสัปดาห์นะครับก็มีการกล่าวถึงว่าเกมเนี่ยมันถี่นะครับแล้วก็อย่างราสมุสฮอยลุนนะครับ ลงเล่น 2 เกม เกมที่ 3 ก็คือเกมวันอาทิตย์ และคิดว่าต้องการรักษาความสดนะครับ fresh legs นะครับดังนั้นก็จึงพยายามจัดการทุกอย่างนะครับผมก็แค่อยากชนะเกม เพราะว่าผมรู้ว่ามีโปรเจกต์ระยะยาวและเรามุ่งเน้นไปที่สิ่งนั้นนะครับแต่ผมก็รู้ด้วยว่าในสโมสรใหญ่เนี่ยคุณไม่ได้มีเวลาเหลือมากนักนะครับแล้วคุณก็ต้องชนะเกม ดังนั้นผมจึงเข้าใจได้อย่างชัดเจนนะครับถึงความรับผิดชอบที่ผมมีที่นี่ครับแต่ผมก็พยายามจัดการทีมนี้เพื่อไม่ให้เกิดอาการบาดเจ็บนะครับถ้าเราได้รับบาดเจ็บมันก็เป็นปัญหาในการพยายามที่จะลงเล่นแล้วก็ชนะเกมนะครับและจัดการผู้เล่นทั้งหมดนะครับดังนั้นเขาย้ำครับว่าผมจะไม่หมุนเวียนทีมเพื่อดูอนาคต แต่หมุนเวียนเนี่ยเพื่อลดความเสี่ยงนะครับหรือไม่ให้ผู้เล่นนั้นบาดเจ็บนั่นเอง เพราะถ้าเมื่อผู้เล่นบาดเจ็บมันก็เป็นปัญหาใหญ่นะครับถ้ามาวิเคราะห์ไปทีละเรื่องนะอันนี้เรื่องของการหมุนเวียนผู้เล่น ก็คงจริงอย่างที่อโมริมบอกนะครับเพราะว่า นักเตะตอนนี้ที่บาดเจ็บกลับไปเมสันเมาท์นะครับวิกตอร์ลินเดเลฟ ลุคชอนี่ขนาดประคบประหงมดีแล้วนะครับมันก็คงเกิดอาการ panic เล็กๆแหละว่า จะมีใครคนใดคนหนึ่งที่กลับมาจากอาการบาดเจ็บ และอาจจะต้องเจอกับเรื่องแบบนี้อีก อย่างคอบบี้เมนูก็หายจากอาการบาดเจ็บกลับมาใช่ไหมฮะไทเรลมาลาเซียนะครับแฮร์รี่แม็กควายเองก็เป็นในข่ายด้วยนะครับฉะนั้น เขาก็คงต้องการที่จะ รักษาความสดของผู้เล่นเอาไว้ เพราะโอเค ลงเล่นหมุน แพ้ลงเล่นหมุน เหมือนจะลองทีม แพ้แต่ถ้าโอเคจัด 11 คนที่ดีที่สุดจัดจัดจัดลงไปนะครับลงเล่นเกมนี้ชนะมีเจ็บมา 2 ตัว ลงเล่นอีกเกมนึงชนะมีเจ็บมาอีกตัวนะครับมันก็จะกลับไปสู่จุดเดิมที่ทีมอาจจะช้ำหนักกว่าเดิม หรือไม่อย่างไร เพราะว่าผ่านเกมกับ Wolves ใน Boxing Day ไป มีเกมกับ Newcastle United รออยู่และนะครับมีเกมแดงเดือดนะครับกับลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์และยังมีเกมฟุตบอล FA Cup กับอาร์เซนอลน่าจะเป็นรอบ 3 นะครับซึ่งก็เป็น 2 เกมใหญ่ที่ แมนยูนั้น จะใช้คำว่าพลาดไม่ได้มันก็พลาดได้แหละ แต่ว่าคือเป็น 2 เกมที่ต้องเน้นมากๆ คือไม่ใช่ว่า 2 เกมก่อนหน้านี้ไม่เน้นนะครับ แต่ว่า 2 เกมนั้น โดยเฉพาะเรื่องของฟุตบอลถ้วย FA คัพมันคงจะมีความสำคัญที่อโมริมเนี่ยต้องการที่จะรักษาสภาพความฟิตนะครับ แล้วก็ ลดอาการบาดเจ็บให้ได้มากที่สุด มี squad ที่สมบูรณ์ที่สุดให้ผ่านช่วงเวลานี้ไป และไปเจอกับ 2 โปรแกรมหนักนั้น อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะครับ สิ่งที่เขาพยายามจะสื่อสารถ้าเราตีความขยายความออกมาว่าเขาทำไปเพื่ออะไรนะครับ และถ้าตัวผู้เล่นบาดเจ็บเยอะอย่างที่เขาบอกว่ามันจะเป็นปัญหาใหญ่มันจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะทีนี้พอถูกถามครับยังไงก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ เพราะว่าเอาจริงๆอ่ะผมเจอผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะผมจะอ่านจะเล่นข่าวนี้ดีไหมแต่ในเมื่อสื่อต่างประเทศก็ถามกันน่ะเราก็ต้องเอามาตีแผ่ต่อแล้วครับว่ามันมีความคืบหน้าอย่างไรอโมริมตอบเรื่องนี้อย่างไรก็คือเรื่องของไอ้เจ้ามาคัสแรชฟอร์ดนี่แหละนะครับก็ถูกถามนะครับว่าแรชฟอร์ด saga เนี่ยเรื่องราวของแรชฟอร์ดจะกลายเป็นเรื่องที่น่ากังวลหรือเปล่าอโมริมก็บอกว่าไม่นะครับผมไม่คิดอย่างนั้นไม่ใช่สำหรับผมไม่ใช่สำหรับผู้เล่นคนอื่นนะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยนะครับ อยู่ที่แคริงตันที่นั่นทุกวันระหว่างการฝึกซ้อม พวกเขาเข้าใจว่านั่นคือประเด็นสำคัญสำหรับสื่อ และคนอื่นๆเนี่ยผมก็ไม่สามารถควบคุมสิ่งนั้นได้นะครับ คือเขาก็บอกว่านักเตะเนี่ยเขาควบคุมได้ว่าบรรยากาศในทีมเนี่ยโอเคเขาพูดคุยได้ แต่ว่าสื่อและแฟนบอลก็คงไม่สามารถที่จะไปควบคุมความคิดหรือความรู้สึกมุมมองได้นะครับ แต่ว่าผมเนี่ยมีสมาธิมากจริง ๆ และพวกเขารู้ว่าผมสื่อสารได้ชัดเจนมาก ทุกคนในแคริงตันรู้ว่าผมกำลังพูดถึงอะไร และผมกำลังต้องการอะไรจากมาคัสและคนอื่นๆนะครับ มันไม่ได้ทำให้เราเสียสมาธิ บางทีมันอาจจะทำให้สื่อเสียสมาธิก็ได้อันนี้ก็มีการแหย่กลับไป แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่ทำให้ผมกังวลนั่นเองนะครับ สื่อก็ถามต่อว่าแล้วคุณอยากเห็นอะไรจากแรชฟอร์ดล่ะนะครับโมริมก็ตอบว่าก็เหมือนกับนักเตะคนอื่นๆนั่นแหละ ที่ดีที่สุดที่พวกเขาจะทำได้ก็คือทำงานหนักทำฟอร์มการเล่นให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นั่นก็คือสิ่งที่เขาอยากเห็นจากมาคัสแรชฟอร์ดนั่นเองนะครับแล้วก็มีการพูดถึงว่าหากคุณมีพรสวรรค์ที่ยิ่งใหญ่ มีผลงานที่ยอดเยี่ยม ความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่จงผลักดันทุกคนในช่วงเวลานี้ คือบางคนเนี่ยมีความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ที่นี้ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยอยู่ที่นี่มาเป็นเวลาหลายปีแล้วนะครับอ๋อมันจะเป็นใครไปได้อีกล่ะ นอกจากมาคัสแรชฟอร์ดใช่ไหมเป็นไอคอนเป็นไอดอลของ เด็กๆใน Academy ที่อยากจะก้าวขึ้นมาเหมือนรุ่นพี่ใช่ไหมฮะที่เป็น senior เป็น ผลผลิตของระบบเยาวชนของ manchesterunited นะครับอย่างที่บอกแล้วครับว่าถ้าเราเปลี่ยนจากสโมสรฟุตบอลเนี่ยมาเป็นบริษัทมาเป็นงานที่เราทำอยู่ สมมุติว่าเรากำลังเข้าออฟฟิศของสำนักงานใหญ่สักที่หนึ่งนะครับแล้วเราก็ทำงานปีแรกเราก็มุ่งมั่นทำงานเพื่อสร้างโปรไฟล์เพื่อให้เราได้รับโบนัสได้ขึ้นเงินเดือนเติบโตในสายงานถูกไหมฮะแต่พอเราอยู่มาสักไม่ต้อง 2 ปีเอาสัก 3 ปี 5 ปีนะครับเราเติบโตเรากระโดดขึ้นมาในตำแหน่งที่เรียกว่าก้าวหน้า เอาเป็นว่าก้าวหน้าไปกว่าคนอื่นๆนิดนึงแล้วกันเพราะว่าเราเก่งเอานะฮะเพราะว่าเรามีพรสวรรค์นะฮะเรามีความสามารถเรากระโดดไปสัก 7 ขั้นเอาในขณะที่คนอื่นเนี่ยกระโดดมา 5 ขั้นนะครับตอนนั้นเนี่ยสิ่งที่ยากกว่าการทำงานให้ดี นะครับสิ่งที่ยากกว่าการทำงานให้ดีเช่นเข้างานมาแล้วก็รับผิดชอบงานที่ได้รับมอบหมายต่างๆนานานะครับให้เสร็จเรียบร้อยคือการวางตัวการเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับพนักงานรุ่นน้องที่เรียกว่าอยู่ใน ranking ที่ lower กว่าเรานะครับเป็นลูกน้องเราเองด้วยหรือว่าอาจจะไม่ใช่ลูกน้องใต้บังคับบัญชาเราโดยตรงไม่ได้อยู่แผนกเดียวกันกับเราแต่เขาอยู่ในบริษัทเดียวกันกับเราเห็นเราเข้ามาทำงานเห็นเราถือกระเป๋าแล็ปท็อปเข้ามาเปิดแล็ปท็อปทำงานออกไป present งานในที่ประชุมอะไรก็แล้วแต่ นะครับ สิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่ท้าทายเราครับเพราะว่านอกจากการที่เราเมื่อก่อนเราอาจจะทำงานหนักแต่ก็คว้านู่นหยิบนี่มากินไปทำไปเคี้ยวตุ้ยนะครับนั่งชิวไขว่ห้างผิวปากร้องเพลงบ้างอันนี้ขออภัยนะยกตัวอย่างรวมๆมานะฮะเพราะว่างานเสร็จแล้วนึกออกไหมเพราะก็งานกูเสร็จแล้วอ่ะกูก็ชิลได้นะครับแต่พอคุณเป็นรุ่นพี่คุณผู้บริหารมันอาจจะต้องมีฟอร์มแล้ว คุณอาจจะงานเสร็จเร็วก็จริงแต่ว่ามานั่งทำอะไรแบบนั้นท่องเน็ตเล่นเกมให้ลูกน้องเห็นหน้าจอไม่ได้ว่าโอ้โหเจ้านายกูชิลเหลือเกินอาจจะทำอย่างนั้นไม่ได้ละเพราะว่าคุณต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกน้องนั่นแหละครับคือสิ่งเดียวกันกับที่แรชฟอร์ดต้องเป็นแต่ปัจจุบันไม่ได้เป็นและกำลังเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีผมว่าสิ่งนี้แหละคือสิ่งที่อโมริมกำลังพยายามที่จะสื่อสารนั่นเองนะครับอ่ะก่อนจะไปที่ประเด็นถัดไปนะครับแนะนำซะหน่อยนะฮะไทยเฮิร์บนะฮะชาสมุนไพรนะครับนี่ผมดื่มทุกวันเลยตอนนี้เพราะว่าตั้งแต่เจอกับ งานปาร์ตี้หนักๆนะครับโรงเรียนอะคาเดมี่ฟุตบอลลูกด้วยนะครับช่วงนี้ใช้ชีวิตหนักเหลือเกินนี่มันเขียวดีเห็นไหม มันเป็นซองชงแบบ ง่ายๆหย่อนตุ๊บลงไปนะครับ3นาทีได้ออกมาแบบนี้นะครับเป็น มัทฉะนะแล้วก็ มีส่วนผสมนะครับของรางจืดชาเขียวมะลิใบเตยใบบัวบกโอ้มีหน้าล่ะ หอมดีเหลือเกินนะสมอไทยสมอพิเภกนะครับ ราคาอุ้ย <laughs> ราคาดีด้วยนะฮะไปกดดูในตะกร้าได้เลยนะครับผมก็จะมีใน YouTube เหมือนกันนะ ค่อยชั่วหน่อย พร้อมที่จะเล่าข่าวต่อไปวันนี้ผมชงแบบร้อนนะครับเพราะว่า ชอบกินอะไรอุ่นๆตอนเช้าแต่จริงๆถ้าอยากได้แบบชื่นใจนี่เขาบอกเลยนะว่าชงแบบเย็นได้นะนี่ชงในน้ำเย็นได้นะครับอยากได้แบบชื่นใจก็ละลายน้ำเย็นใส่น้ำแข็งก็ตามใจเลยนะครับแต่อย่าเติมน้ำตาลนะไม่ดีต่อสุขภาพหรือเปล่านะฮะอ่ะก็ไปว่ากันต่อนะครับอโมริมบอกว่าผมรู้ผมกำลังทำอะไรอยู่อันนี้เป็นหัวข้อเลยนะครับ ก็เป็นเรื่องของแรชฟอร์ดต่อนี่แหละนะครับมีการเท้าความว่าถูก drop ออกจากทีมในเกมที่แมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะครับแล้วก็รวมแล้ว3เกมนะครับแต่ว่าอโมริมยังคงยืนหยัดนะครับตามคำเรียกร้องว่ายังคงให้โอกาสแล้วก็ถ้าทำผลงานให้ดีก็ให้ลงสนามนะครับเขาก็บอกว่าใช่แล้วเรื่องของการ drop เนี่ยเป็นการตัดสินใจของผมนะครับอโมริมเนี่ยต้อง พูดถึงว่าแรชฟอร์ดเขาต้องการลงเล่นเขากำลังพยายามแต่ว่ามันเป็นการตัดสินใจของผมเป็นการตัดสินใจของผมเท่านั้น เด็ดขาดเลยนะผมได้คุยกับนักเตะหลายคนนะครับทั้งแบบตัวต่อตัวแล้วก็ระหว่างการฝึกซ้อมผมทำในแบบของผมและนั่นคือวิธีเดียวที่ผมรู้ถ้าผมไม่ทำแบบนั้นเนี่ยผมก็จะสูญเสียตัวตนของตัวเองไปนะครับและผมรู้ว่าผมกำลังทำอะไรอยู่นะครับแล้วก็แรชฟอร์ดเนี่ยเป็นผู้เล่นตัวจริงภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮากด้วยนะครับในยุคก่อนหน้านี้ซึ่งอาจจะมีการถามถึงแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นในยุคเทนฮากนะครับแต่ว่าอโมริมก็บอกว่าก็ด้วยความแมนนะบอกว่าผมไม่สามารถไปโทษการทำทีมการทำงานของเอริกเทนฮากได้นะครับสำหรับทีมที่กำลังดิ้นรนอยู่ในตารางพรีเมียร์ลีกในขณะนี้นะครับแต่ว่าระหว่างที่กำลังพูดครับอะไรรั่วอย่างที่ผมบอกไปครับไม่ใช่ข่าวทีมรั่วครับหลังคารั่วครับโอ้โห นอกจากในสนามน้ำตกเคยเห็นมาแล้วนะครับเจอหนูเข้าไปอีกคราวนี้นี่หลังคาฝ้าเพดานห้องแถลงข่าวรั่วครับมีน้ำหยดลงมาโอ้โหโอลด์แทรฟฟอร์ดมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เจ้าตัวก็บอกว่า เป็นคำถามคือกำลังตอบคำถามเกี่ยวกับทีมบอร์นมัธนะครับเขาก็บอกว่าเนี่ย ไอ้น้ำที่หยดลงมาเนี่ยเขาสามารถพลิกสถานการณ์ของสโมสรให้กลับมาได้รวมถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับก็บอกว่าอย่าปล่อยให้เรื่องนี้มันกลายเป็นเรื่องปกตินะครับผมเข้าใจว่า มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากและมันขึ้นอยู่กับผมตั้งแต่วันแรกที่ผมมาถึงเลยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยต้องรับผิดชอบต่อทีมนะครับเราต้องคิดถึงการปรับปรุงทำความเข้าใจบริบทแล้วก็อย่าโฟกัสไปถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตปัจจุบันคือสิ่งที่เราต้องทำแล้วก็คือเรื่องในอนาคตเนี่ยก็ต้องไม่ปล่อยให้เกิดเรื่องนี้อีกนะครับก็ชี้ไปที่รอยน้ำหยดนั่นเองนะครับโอ้โหบนเพดานห้องแถลงข่าวเลยนะฮะเขาบอกว่าถ้าผมรู้เนี่ยผมคงจะแก้ไขปัญหานะครับเรื่องทั้งหมดของสโมสรได้รวมถึงเรื่องนี้นะครับก็คือเรื่องรอยรั่วนั่นแหละนะฮะผมรู้ว่าผมจะทำอะไรมันชัดเจนมากสำหรับผมนั่นคือเหตุผลที่ผมเนี่ยรู้สึกว่า ผมจะไม่พูดนะว่าผมผ่อนคลายเพราะว่าผมหงุดหงิดจริงๆนะฮะแต่ผมรู้ว่าผมต้องทำอย่างไร 5 4 3 2 โอ้วันนี้คัดเยอะมาก แต่เราต้องแก้ปัญหาทีละขั้นตอนนะครับหาคำตอบสำหรับทุกอย่างแต่เป็นช่วงเวลา เราต้องแก้ปัญหาทีละขั้นตอนหาคำตอบสำหรับทุกอย่างนะครับแต่เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากเราเข้าใจแฟนๆและเราจะต่อสู้กับมันนะครับนี่เป็น ข้อความที่เรียกว่าสื่อสารไปด้วยเข้าใจอารมณ์นะครับแล้วก็ยังพูดถึงความวิตกกังวลนะครับของแฟนๆ manchesterunited ด้วยนะฮะที่โอลด์แทรฟฟอร์ดระหว่างความพ่ายแพ้ในเกมที่แพ้บอร์นมัธนะครับคาบ้านเลยเนี่ยนะครับแต่เขากล่าวว่าเขาไม่สามารถ ตำหนิแฟนๆได้เลยนะครับก็เข้าใจแหละเพราะว่ามีแฟนๆเนี่ยเดินออกจากสนามนะครับก่อนเกมจบด้วยซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเป็นช่วงเวลาที่มันเข้าใจกันได้เนาะทีมทำผลงานได้ดีอย่างช่วงเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันทำทีมอ่ะแล้วเกมไหนแบบมันชนะมาต่อเนื่องอะเนาะแล้วพอมีเกมไหนที่มันดูท่าแล้วมันจะแพ้แน่ก็เดินออกเงี้ยแฟนบอลเหล่านี้จะถูกต่อว่านะครับว่าคุณเนี่ยทอดทิ้งทีมคุณไม่มีสปิริตเลยนะครับก็บอกว่าเขาก็เข้าใจนะครับความหงุดหงิดและก็ความผิดหวังคือนอกจากแฟนบอลก็เข้าใจความหงุดหงิดของนักเตะที่แสดงออกมาด้วยนะครับก็บอกว่าผมเนี่ยพูดอะไรเกี่ยวกับแฟนๆได้ดีกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วนะครับสิ่งที่ผมพยายามจะบอกกับแฟนๆก็คือเราเข้าใจ ผมเข้าใจในฐานะโค้ชผมเข้าใจช่วงเวลาเข้าใจใน moment นั้นนะฮะความหงุดหงิดและก็ความผิดหวังผมเข้าใจและเราจะปรับปรุงมันได้มันต้องใช้เวลานะครับผมก็พูดแบบเดียวกันนี้แหละหลังจากที่เราเอาชนะเอเวอร์ตันได้และผู้คนก็พูดถึงเรื่อง top 4ดังนั้นนะครับผมรู้ว่ามันจะยากจริงๆแต่สำหรับเราสิ่งสำคัญคือการบอกแฟนบอลว่าเราเข้าใจ ผมเข้าใจนะครับและพวกเขาสุดยอดมากเราได้รับความสนับสนุนเราอยู่ในช่วงฤดูกาลที่เราไม่ได้เห็นมานานหลายปีและเรารู้ซึ้งถึงเรื่องนั้นสิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือเผชิญหน้ากับมันเตรียมตัวสำหรับเกมต่อไปราวกับว่าเราชนะแล้วนะครับถ้าคุณพูดแบบนั้นได้เนี่ยนะครับถ้าเกิดเรารู้สึกแบบนั้นเนี่ยเราก็จะพยายามชนะเกมนั้นเกมต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะครับมันมาจากเราเท่านั้นพวกเขาต้องการความช่วยเหลือจากเรานะครับไม่ใช่ในทางกลับกันนะครับพวกเขากำลังทำทุกอย่างอย่างถูกต้องก็บอกแฟนบอลก็ทำถูกแหละเข้าใจอารมณ์นะครับเขาต้องการความช่วยเหลือจากเรานะครับง่ายๆก็คือว่าพวกมึงต้องชนะแหละพวกมึงต้องเตะให้ชนะเพราะจะได้ ช่วยเหลือแฟนบอลเยียวยาความรู้สึกเขาให้เขามีความรู้สึกที่ดีขึ้น สนุกขึ้นนะครับเข้ามาชมเกมด้วยความสุขมากขึ้นมีแรงจูงใจที่อยากจะมาเชียร์ทีมมากขึ้นนั่นแหละนั่นคือคำตอบที่ตีความง่ายๆเลยนะครับสำหรับรูเบน อโมริมนั่นเองนะครับก็เอาจริงๆก็เท่าที่ดู สำหรับใจความที่2นะครับประเด็นที่ 2 3 หลักๆเนี่ยนะครับทั้งไอ้เรื่องหลังคารั่วมันก็เป็นเรื่องที่แบบโอ้โหนี่สโมสรนั้นยิ่งใหญ่มันไม่ควร เกิดปล่อยให้เกิดเรื่องแบบนี้นะครับให้มันดูแล้วมันก็น่าขายหน้าอยู่เหมือนกันนะครับอโมริมเองเขาก็ทำหน้าไม่ถูกนะครับในภาพนักข่าวก็ถามว่าคุณต้องการที่จะขยับไปสักหน่อยไหมเพื่อที่จะหลบไอ้น้ำที่มันหยดลงมาเนี่ยนะครับแล้วก็เรื่องของการหมุนเวียนทีมเรื่องของมาคัส แรชฟอร์ดนะครับก็คือมันเป็นเรื่องของการตอบคำถามไหวพริบเรื่องของการ handle สถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับว่าเขาเนี่ยควรจะทำอย่างไรนะครับกับเรื่องนี้นะครับแล้วก็เขาควรจะ handle ความรู้สึกของแฟนบอลอย่างไรนะครับก็มีการตอบคำถามไปทั้งหมดนะครับแล้วก็มีแฟนๆเนี่ยตั้งคำถามมาหาผมด้วยนะครับในคอมเมนต์ของ EP ที่แล้วว่าพี่เป้งคิดยังไงกับการที่อโมริมเนี่ย ผมอาจจะอ่านไม่เป๊ะนะครับเพราะว่าผมอ่านแล้วเดี๋ยวค่อยไปตัดเอาคอมเมนต์มาวางทีหลัง บอกว่าเราต้องเจ็บปวดกันไปก่อนนะครับกับการเรียนรู้แผนการเล่นแล้วก็หรือว่าเริ่มทำมันตั้งแต่วันนี้ดีกว่าที่จะไปมีปัญหาหมักหมมในภายหลังอะไรประมาณนี้นะครับคือในทำนองที่ว่า เจ็บไปก่อนพังไปก่อนนะครับแล้วก็ ฤดูกาลหน้าหรือว่าเป็นแผนระยะยาวที่ทำให้ทีมเนี่ยมันกลับมาดีขึ้นนั่นเองพี่เป้งรู้สึกอย่างไรนะครับก็ถ้าถามผมนะครับผมก็รู้สึกว่า มันเป็นเรื่องที่สำคัญแต่ว่าการมีคะแนนนะครับการมีแต้มการชนะเกมมันก็มีความสำคัญเช่นเดียวกันถามว่าถ้าเรา set priority นะครับว่าเราจะเอาอะไรสำคัญกว่ากันระหว่างให้นักเตะนะครับเรียนรู้แผนการเล่น 3-4-3 นะครับระบบใหม่แท็กติกการเล่นใหม่ของรูเบน อโมริมแล้วก็มีการเสริมทัพเดือนมกราคมเสริมทัพช่วงซัมเมอร์รู้กันไปเลยว่าใครเล่นได้ใครเล่นไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับแล้วถ้าคนที่มันเล่นได้มันมีแกนมันมี11ตัวจริงเนี่ย มันก็จะทำให้ทีมเนี่ยเรียกว่า run ไปอย่าง smooth มากขึ้นเนี่ยนะครับเรื่องนี้ก็สำคัญแต่ถามว่าผลการแข่งขัน3คะแนนในแต่ละเกมนะครับการเป็นแชมป์ในบางรายการถ้าเห็นทีมเล่นแบบนี้ผมมองว่าต้องตัดแล้วล่ะตอนนี้ต้องตัดแล้วว่าจะเป็นแชมป์ในรายการไหนคือมันคงจะ balance มันคงจะรู้สึกยากแล้วล่ะว่าคุณจะไปเอาแชมป์ได้ยังไงถ้าคุณยังคงใช้วิธีการหมุนเวียนเพื่อลดความเสี่ยงอาการบาดเจ็บนึกออกป่ะมันคิดยากไงหรือว่าคุณจะมีpriority ในใจแล้วว่า FA ครับถ้าชนะอาร์เซนอลนะครับก็เน้นเต็มที่ ยูโรปาลีก จูงใจที่สุด FA ครับแพ้ก็แพ้นะครับคือไม่ใช่ว่าช่างมันนะแต่ถ้าแพ้ก็คือแพ้แต่ยูโรปาลีกคือสำคัญตรงที่เอ้ย top four ยากแล้วนะครับแต่การเป็นแชมป์ยูโรปาลีกมันคือทางลัดทางเดียวในการที่จะได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกไม่ว่าอันดับของสโมสรเนี่ยนะครับในพรีเมียร์ลีกมันจะแย่แค่ไหน อันนั้นเนี่ย มี main idea และมีทีม11ตัวจริงมีเค้าโครงสัก8สัก9แล้วอันนั้นเนี่ยยัดตัวจริงลงไปให้ได้แทบทุกเกมที่ทำได้นะครับ จะไปเน้นอันนั้นแบบที่เราจะเห็นทีมหลักๆจริงๆเนี่ยทุกสัปดาห์ที่ถ้วยนั้นหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าในหัวนะฮะแผนในใจของรูเบน อโมริมเนี่ยเขาวางยังไงไว้นะครับแต่อย่างที่ผมบอกว่าตอนนี้การเรียนรู้กับการมีแต้มมันสำคัญพอๆกัน ผมว่ามันสำคัญเท่าๆกันเลยนะครับ แต่จะบอกว่าเอ้าแล้วจะทำยังไงล่ะหมุนเวียนทีมเด็กแต้มก็อยากได้นะตัวเจ็บมันก็ต้องได้จริงๆอ่ะ คือท่ามกลางความเข้าใจความไว้ใจและเชื่อใจคุณอย่างถึงที่สุดเข้าใจในเหตุผลทั้งหมดเนี่ยนะครับแต่การที่แฟนบอลต้องมาเห็นทีมแพ้นอกบ้านคาบ้านนอกบ้านคาบ้านนอกบ้านคาบ้าน ตลอดเนี่ย ผมว่าแฟนบอลก็ไม่ไหวนะ นึกออกป่ะต่อให้เรารักทีมมากแค่ไหนอ่ะ โหไม่ไหวนะเพราะว่าตอนนี้ต้องไม่ลืมนะครับว่าอันดับเนี่ย13แล้วนะครับถ้าทีมนะครับกระโดดขึ้นมาสักอันดับ มากกว่านี้นะครับที่สูงกว่านี้สามารถเพลี่ยงพล้ำได้มากกว่านี้มันอาจจะพอ เจ็บแบบเจ็บชิบหายเลยแบบนั้นได้แต่ว่าณตอนนี้โหถ้ามันเจ็บต่ออีกมันจะดิ่งลงไปอีกนะเข้าใจแหละว่ามันจะมีคำถามที่มาดักคออีกว่าแหมคุณถ้าขึ้นไปสักอันดับ6อันดับ5คุณก็ไม่ยอมหรอกคุณก็ต้องพูดอีกแบบนึงว่ามันก็ต้องไป4 3 2สิ นะครับ มันก็ใช่อ่ะมันก็ใช่ว่าคุณอาจจะดักคอผมถูกเรื่องแต่ว่ามันก็ยังดีกว่าการที่เราเอาตัวเองเนี่ยไปสุ่มเสี่ยงกับครึ่งล่างของตารางไง นึกออกใช่ไหมครับ แล้วถ้าเกิดว่าทีมเนี่ยมันอยู่ในอันดับ 4-5 นะครับแต่แรกอยู่แล้วเนี่ยเทนฮากก็คงไม่โดนปลดออกหรอกถูกไหมนะครับก็คงจะได้อยู่ต่ออโมริมก็คงไม่ต้องมาปรับเปลี่ยนทีมกันแบบนี้ฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยมองว่าการเรียนรู้แผนเคาะตัวผู้เล่นออกว่าใครอยู่ได้อยู่ไม่ได้แต่การมีคะแนนผลการแข่งขันมันก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนที่ตัวแกให้สัมภาษณ์นั่นแหละครับฉะนั้นมันจึงไม่แปลกหรอกครับที่บางเกมเนี่ยแฟนๆจะรู้สึกว่าเฮ้ยโอ้โห แพ้น่ะใช่แต่ว่าเหมือนจัดทีมลงไปแพ้ยังไงก็ไม่รู้อะรู้ทั้งรู้ว่าตัวนี้มันดีกว่าหรือว่ามันไม่ควรเปลี่ยนก็ไปเปลี่ยนมันเป็นความรู้สึกแบบนี้นะครับไม่เว้นแม้แต่กูรูตัวใหญ่ๆ big name ทั้งหลายเขาก็พูดมันไม่ใช่ว่าผมพูดอยู่คนเดียวถูกไหมฮะ มันก็เป็นเรื่องที่ผมอยากจะวิเคราะห์แล้วก็ตอบคำถามเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะครับลองได้แต่ต้องมีคะแนนให้แฟนๆได้ชื่นใจบ้างมีหลุมนรกเข้าใจมันคงต้องมีบ้างอยู่แล้วอะเพราะว่าก่อนหน้านี้เกมชนะซิตี้ใช่ไหมฮะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็คือเอ้ยทีมมันมีเค้าโครงไว้มีแผนการเล่นไว้เกมแพ้สเปอร์ แต่ว่าทีมก็ดูมีรูปแบบการเล่นก็ไม่นึกว่าจะมาเจออะไรกับเกมที่เป็นอย่างบอร์นมัธถูกไหมฉะนั้นก็ทำใจนะครับแต่ว่าก็ช่วยมี ยาหอมยาหวานชโลมใจหน่อยระหว่างนี้แล้วกันนะครับอ่ะไปต่อที่ข่าวของทีมวูฟส์นะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับวิตอร์เปร่านะครับกุนซือคนใหม่ก็คุมทีมเอาชนะเลสเตอร์นะครับ3-0แหมไปเล่นพี่รุดเราซะด้วยนะฮะ แล้วก็เกมเหย้านัดแรกนะครับของกุนซือชาวโปรตุเกสนะครับแหมโปรตุเกสเจอกันเองก็จะมีรายานเอ็ดนูรี่นะครับกองหน้าฟอร์มแรงนะครับลงสนามนะครับก็กลับมาจากโทษแบนในเกมกับอิปสวิชนะครับด้านมาเตอุสคุนย่านะครับกองหน้าคนสำคัญเนี่ยก็ถูก FA ตั้งข้อหานะครับในเกมกับเลสเตอร์แต่ว่าก็ยังลงเล่นนะครับแล้วก็ทำประตูได้ด้วยนะครับก็ยังไม่ชัดเจนว่าจะถูกแบนในเกม Boxing Day หรือไม่นะครับก็ทางเปร่าเนี่ยบอกว่าจะปรับปรุงการครองบอลและการจัดระบบเกมรับนะครับต้องการเวลาไม่กี่สัปดาห์นะฮะไม่ใช้เวลาเยอะเพื่อให้ทีมเนี่ยเล่นในแบบที่ผมต้องการเพราะผมรู้ว่าผมต้องการอะไรอุ้ยคนโปรตุเกสนี่เขาให้สัมภาษณ์คล้ายๆกันเลยเนาะมาริโอเลมิน่านะครับพลาดเกมที่ชนะเลสเตอร์นะครับแต่มีแนวโน้มว่าเขาจะพร้อมลงสนามนะครับแม้ว่าเอนโซกอนซาเลสซาซาคาลาซิชนะครับพวกมอสเกราปาโบซาราเบียนะครับจะไม่ได้ลงสนามทั้งหมดก็ตามนะครับก็อธิบายเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ แต่เขาก็หินนิดนึงว่าเขาไม่อยากเสี่ยงนะครับเพราะว่าเราเนี่ยไม่มีกองกลางมากนักแล้วก็หวังว่า เขาเนี่ยจะช่วยเราได้และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ EP นี้นะครับวันนี้เกือบลืมบอกไปนะครับอลาโน่นะครับไม่ได้เข้ารายการเพราะว่าอาบน้ำนะครับตัวนี้เลอะเทอะเลยนะครับไปคลุกอะไรมาก็ไม่รู้นะฮะเลยทำให้ต้องไปอาบน้ำและตัวแห้งไม่ทันมาเข้ารายการนะครับเปิดเครื่องปรับอากาศด้วยนะครับเดี๋ยวเจ้าตัวเนี่ยจะไม่สบายไปซะก่อนนะครับตัวเปียกๆมาอยู่ในห้องแอร์นะครับก็เลยวันนี้เรียกว่าพักนะฮะการทำหน้าที่พิธีกรร่วมของผมสักวันหนึ่งก็แล้วกันแล้วเราจะกลับมาเจอกันใหม่นะครับอย่างไรก็ตามนะครับถ้าชอบนะครับการนำเสนอแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจนะครับและอย่าลืมนะครับดูแลสุขภาพล้างสารพิษด้วยไทยเฮิร์บก็ดีนะครับวันละแก้วนะครับแต่ว่าดื่มต่อเนื่องกันไม่เกิน30วันนะครับจากนั้นให้หยุดพัก1เดือนแล้วค่อยดื่มใหม่นะอันนี้มันเป็นข้อเรียกว่าข้อควรระวังแล้วข้อบ่งใช้ของชาสมุนไพรนะครับและสุดท้าย Merry Christmas ครับพรุ่งนี้มาลุย Boxing Day ไปด้วยกันครับสวัสดีครับ